ช่วงเวลาแห่งการแสดงความอาลัยนี้นะคะ ก็เกิดจิตอาสาขึ้นมามากมายเลย เมื่อสักครู่นี้ก็มีรถจักรยานยนต์รับส่งฟรีใช่ไหมคะนี่มีรับย้อมผ้าดำฟรีด้วยนะคะสำหรับหลาย
ค่ะใช่
ๆ คนที่อาจจะไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะไปย้อมให้กลายเป็นสีดำนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่กันด้วยนี่ค่ะ เป็นกลุ่มพี่ๆสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทองค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเทวราชอำเภอไชโยที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ตั้งเตารับย้อมผ้าสีดำประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนทั่วไป ที่ไม่ต้องการหรือว่าไม่สะดวกที่จะซื้อเสื้อผ้าสีดำใหม่นะคะ ก็นำไปสวมใส่น้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสำนักงานฝีมือแรงงานอ่างทองนะคะ จะรับย้อมผ้าสีดำตั้งแต่วันที่ 28 ไปจนถึง 31 ตุลาคมค่ะ โดยประชาชนที่ไปย้อมผ้าดำไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการนำเสื้อผ้าไปย้อมแต่อย่างใดนะคะ นอกจากนี้ยังจัดอบรมการย้อมผ้าเบื้องต้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนสามารถนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพ หรือว่าต่อยอดสร้างรายได้เสริมในครัวเรือนก็ได้ค่ะ
จากการสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ซึ่งประสงค์นิกรชาวไทยร่วมแสดงการไว้อาลัยด้วยการใส่ชุดดำทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทองกระทรวงแรงงานค่ะ ก็เลยจัดกิจกรรมให้บริการย้อมผ้าสีดำแก่ประชาชน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนในท้องที่ด้วยค่ะก็พระองค์ท่านนะคะ ก็ได้ทำเพื่อพวกเราประชาชนคนไทยมาเยอะมากๆ ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งก็แล้วก็เป็นหน่วยงานราชการเราก็เลยอยากจะตอบแทนท่านในโอกาสสุดท้ายนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่ประชาชนที่ไปใช้บริการบอกว่าโครงการนี้ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้มากค่ะ และทำให้สามารถร่วมน้อมถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านค่ะ
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง กระทรวงแรงงาน ที่นำผ้านำการย้อมผ้ามาให้ชาวบ้านที่ไม่ค่อยคือทรัพย์น้อยอะไรอย่างเงี้ย จะได้มีเสื้อสีดำใส่ในไว้ทุกข์ให้กับพระแม่พันปีอะค่ะ
ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีร้านที่รับย้อมผ้าตั้งอยู่ริมถนนกะโรมค่ะ อยู่ใกล้สะพานท่าเรียนเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ช่วงนี้ก็มีผู้คนนำเสื้อผ้าเก่าไปย้อมเป็นสีดำเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ยวันละประมาณ 30 ตัวก็เพิ่มเป็นเกือบ 100 ตัว ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ต้องการนำไปสวมใส่เพื่อน้อมถวายความอาลัย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งการนำผ้าเก่าไปย้อมสีดำแบบนี้ค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงที่สภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้ด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ